สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ เอ พี ดับเบิลยู โอ นะครับผมแล้วผมโปเต้นะครับจะมา คิดเก็บ Minecraft นะฮะ EP ที่ สี่ แล้วนะครับผมในซีซั่นสองนะครับ ก็ สำหรับ part ที่แล้วนะครับเราผมเราเราได้วางโครงสร้างฟาร์มข้าวใช่ไหมเออก็เสร็จแล้วนะครับอ่า part นี้นะผมไม่แกะสองตัวนะครับผมแล้วก็ม้าหายวัวหายแต่แกะอยู่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับตั้งใจมาทำฟาร์มแกะนะครับก็ผมได้ไปตัดไม้มาแล้วนะมาก็ได้เท่านี้นะครับนี่ครับถ้าได้เห็นเลยนะฮะก็โอเคครับผม เอ่อจะสร้างฟาร์มแกะกันนะครับ โอเคผมคิดว่าจะสร้างตรงนี้ตรงนี้แหละนะครับ นะก็ เดี๋ยวอุดรูก่อนนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะทำตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมตรงหลังบ้านเราเนี่ย รู้สึกจะมีโล่งเยอะมากเลยเนี่ย แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเหมาะนะครับเราว่าตรงไหนดี ถ้าเคลียร์ตรงนี้ออกมันก็จะนานดี เออใช่ แป๊บนึงนะ นะครับ ไม้ไม้เอาไม้ขาวกันเราใช้ไม้โอ๊ก ครับมาเนี่ยนะ อ่าครับมาผม โอเคใช้ได้นะฮะใช้ได้เลย โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาถางพื้นที่ตรงนี้กันก่อนนะครับผมแล้วก็ ก่อนที่จะไปทำฟาร์มแกะในวันนี้นะครับ โอเค go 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 โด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  go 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 นะครับก็ ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวผมคิดว่ามันจะ ถางออกใช่ไหมแล้วคิดว่า สักหน่อยนิดนึงนะฮะก็น่าจะ ใช้ได้เลยนะเพราะว่ามันจะติดกับเหมืองเรามากเกินไปนะเหมืองเราอยู่ตรงนู้นนะเห็นไหมสังเกตไหมที่ผมไปพาจากวัดที่แล้วนะฮะ โอเค ก็ขุดไปเรื่อยๆครับผม อืมเยี่ยม นะฮะ เดี๋ยวก็ตกก็ตกยังไม่รู้นะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยฮะได้พื้นที่เราโอ้จะตรงนี้เลยกันเนี่ยสรุปนะ โอเคเพื่อไม่เป็นเสียเวลาผมเราไปครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนเลยครับผมมาอุปกรณ์ที่เรามีนะอันดับแรกก็ต้องมีข้าวใช่ไหมเออมีข้าววางไว้เพื่อ ขวาอยู่ไหน โอเคนะครับอืมข้าวข้าวข้าวมาสองใช่ไหมแล้วก็ไม้ไม้นี่โคตรเยอะเลยนะ เฉพาะไม้โอ๊กนะ แล้วท่อนเดียวไม่เหลือ แล้วก็ครับเลยรัวๆรัวๆเลยนะครับ แล้วก็ จะทำไม่ใหญ่มากนะฮะ เพราะว่าต้องการทำอย่างอื่นด้วยนะครับ เออแล้วมันมันเป็นกระทำใหญ่มากเนี่ยเอาเท่านี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ ประตูรั้วใช่ไหมอืมประตูรั้วประตูรั้ว ประตูรั้ว สักอันหนึ่งก็พอละ ไปไปไปจะทำกันเลยครับไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย ตรงนี้เลยนะครับผมนะไม้นี่ก็หายไปแล้วนะไปที่เรียบร้อยแล้ว เสียดายเสียดายเนี่ยแต่ผมไม่เจอไม้อยู่ฝั่งนู้นนะแต่ผมไปฟาร์มไม้ตรงนู้นนู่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 น นะฮะโอเค เอาหยิบรั้วเข้ามาครับผมอันดับแรกนะฮะแล้วก็วางไปครับผมตุ๊บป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 ุ๊บเออเราบอกจะทำใหญ่มากมันโคตรใหญ่เลยเนี่ย วางไหมครับผม โอเคผม โอเคผมนะก็ประมาณนี้ได้นะครับ ประมาณนี้ได้นะฮะ ปุ๊บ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 รู้สึกว่าเรือจะขาดนะครับ โอ้เรือรั้วไม่พอได้เลยเรือพ่องดิ เออเดี๋ยวเอาทำทางเข้าสองอันแล้วก็ไปครับ รั้วมาเพิ่มนะครับ อืมดีครับรั้วมาเพิ่มนะเราต้องการรั้วเพิ่มอีกนิดหน่อยเนี่ยฮะแล้วก็วางตรงนี้ทับกันเลยนะฮะ เอาทำเราต้องการสามอัน ใช่ไหม เราต้องการประตูรั้วสามอันแล้วก็รั้วอีกนิดหน่อยนะครับ เอาแบ็คเก่าเรามาใช้ดีกว่าซีซีอันเนี่ยเออเห็นอยู่แต่ไม่แต่ไม่ใช้นะ ประตูรั้วสองแล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งสาม รั้วนี่มันใช้เยอะมากเลยนะเนี่ย ไม้ข้ามมาเยอะกันเลยนะเห็นรั้วไหมเนี่ย โอเค แค่นี้น่าจะโอเคแล้วนะครับไปลุยกันเลยครับ ไป <laughs> พร้อมที่จะทำกันมานานแล้วไม่ใช่ละเอาของพี่เบ๊มาใช้แล้วเนี่ย อะไรของกูวะเนี่ยฮะ พร้อมที่จะทำฟาร์มกันมานานแล้วเฮ้ยกลัวของพี่เบ๊มาใช้แน่ๆเฮ้ยปุ๊บปุ๊บโอเค ใช้ได้ครับ โอเค โอเคขาดอันนึงโอเคใช้ได้อืม คิดว่ามันจำซ้อนได้ไหม เออรั้วเสร็จสิบสองอันนะ ค้ามาโอ้โหเกินเยอะเลยนะเนี่ย โอเคครับผม อ่า กระตุกว่ะเวลาก็บอกเสียงว่ะ โอเค เนี่ยเราก็จะลากแกะมาตรงนี้นะฮะเราไปลากกันเลยครับผม อันดับแรกนะเราจะลากแกะตัวหน้ามาก่อนนะครับอืมแกะมันจะเข้าใส่ในก็เรื่องของมันนะครับไม่ใช่เรื่องของผม ผมทำมันฟาร์มให้มันเฉยๆนะครับนะ โอเคไปคอกแรกเลย ตรงแกะตรงนี้ใช่ไหมครับก็ขุดออกนะฮะแล้วก็ลากมันมาเฮ้ยสนใจกูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา เฮ้ยมันเลยทำเฮ้ยมันเลยทำแกแล้วไอ้เหี้ย ลืมเปิดประตูรั่วเปิดแป๊บ จบแล้ว แล้วก็ไล่ตัวนึงมา จบไหม ใกล้มืดแล้วใกล้มืดแล้วว่ายเว่ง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 วู้นะครับ แล้วก็ขุดออก อำนาจความชั่วร้ายกลาชามานี่ เร็วเปิดบอลแป๊บ รีบเปิดบอลนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ โอเค come on go เร็ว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  ทางนี้เว้ยทางนี้ทางนี้ อืม ผัวแล้วเมียกันอะไรตรงนู้นน่ะ แม่เข้ามาเด้อ่าสมันแป๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า จักกะดีกันนี่อ่ะจุ้ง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 ผมไม่ไหวแล้วไปนอนแล้วกูไปนอนแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอออย่าอย่า อย่าอย่าอย่า
เกือบคืนหน่อยพอนะ
ครับ
ยายายา
ครับ
ใส่ได้บ่ได้บ่
แบบ เคลียร์เคลียร์เคลียร์มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้นี่เกิดอาการพอใช้นิดหน่อยนะฮะ เราเถอะ นะครับก็ โอเค ขาดอะไรนะ เราเอามาเอาอันนี้ใช่ไหมเพื่อล่อแกะ นะ แกะตรงนู้นนะ เฮ้ยแล้วแกะอีกสองตัวหลังตรงนู้นนะฮะ มานี่มานี่มานี่ แม่พ่อลูกนี่ก็หลุดจังเลยนะ เหล็กนิดเดียวเนี่ย โอ้โหลูกโตแล้ว ชิดเค ลูก ลูก ลูกสองตัวมานี่เลย อืม เลี้ยงได้วันเดียวลูกก็แหละ โอ้โหจะ ทิ้งทำไมเหรอวะ เฮ้ยลูก มาดิ มันนี่ดิเออต่อแถวเรียกใครก็มานะครับ แล้วก็ประตูรั้วตรงไหนวะตรงนี้ใช่ไหม ประตูรั้วประตูรั้วเออมันต้องเข้ามาตัวเหรอวะ ออกตัวหนึ่ง ออกตัวหนึ่งเข้าตัวหนึ่ง โอเคเอ้าเหี้ย อ่ะเปิดตัวนี้อ่ะแล้วก็เดินมาตรงนี้เออ เข้ามา เออนั่นแหละปิดประตูหันก็มาปิดประตูอีกทีจบ นะครับ โอเคครับผมก็ เสร็จสิ้นสำหรับฟาร์มแกะนะครับแล้วก็จะทำโพลตรงนี้นิดหน่อยนะครับผมเพื่อความสนุกสนานเก๋เก๋ๆนะครับผมนะ นะก็ของพี่อาร์บอสตาร์มาแล้ว นะ พี ซี อาร์ บอสตาร์นะครับผม นะก็เป็น channel ที่ว่า กูติดกูเห็นปุ๊บกูติดตามปั๊บเลยนะเอออันนี้อันนี้ความชอบส่วนตัวครับผม ก็ที่ผมติดตามนี่ไม่ใช่ว่าผมเป็นไม่ใช่ว่าเป็นตัวด้วยกันนะคือเออไม่เคยแบบเป็นคนไม่เคยเห็นตุ๊ด cast เกมนะครับนะก็เลยติดตามเขานิดหน่อยนะฮะก็จะใกล้จะ ไม่รู้นะว่าใกล้จะเสร็จซับหรือยังนะครับผมก็ ก็นะ เออใครอยาก ใครอยากรู้ว่าที่ ซี อาร์ Boss Star เป็นใครก็เดี๋ยว ผมจะให้ชื่อช่องเขาไว้ด้านล่างนะครับ ชื่อช่องไว้ด้านล่างนะครับใต้คำอธิบายใต้ล่างคลิปนี้ครับผม ซี อาร์ Boss Star นะครับผมมา channel เขาดีจริงๆนะครับผมจะเสียดายนะครับเขาเป็นตุ๊ด ผู้หญิงวะเออให้เกียรติพี่เขาหน่อยคนพี่เขาเป็นผู้หญิงนะฮะสวยมากนะครับ เอ๊แต่ไม่เคยเห็นหน้าก็เฉยนะฮะสวยมากนะครับชมไว้ก่อนนะกลัวมาตืบนะฮะไม่ใช่อะไร ไม่ใช่อะไรนะกลัวมาตืบนะตืบบ้านเลยเนี่ย โอเค ตัวนี้ก่อนฟาบฟาบฟาบ ฟาบฟาบฟาบบดีนะ ขุดขุด ขุด ขุดอนาคตต้องทำตามต้องทำทำอะไรต่อเยอะแยะมากมายเนี่ย ไปคือว่าไปไกลกว่าซีซั่นแรกนะครับโอเคครับผม ก็ นะมาไกลกว่าซีซั่นแรกแล้วนะฮะ ก็ ดีใจนะครับดีใจอยู่นิดเล็กน้อยนะครับ มาไกลกว่าซีซั่นแรก อืมโอเคโอเค อ่าโอเค โอเคครับผม โอเค แล้วก็จะจะจะทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะครบนะครับ คิดว่าคงจะหลาย part อยู่หรอกนะครับ โอเค โอเคผมฟาร์มอะไรก็ใช้ได้นะครับใช้ได้เลยนะครับ ฟาร์มฟาร์มโกฟาร์มไก่ยังใช้ได้นะมีคนมีไข่ด้วยสองฟองนะครับปุ๊บปุ๊บมาไม่เกิดทุกตัวเลย นะครับ โอเค อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ เนี่ย โอเคเบิร์ดขึ้นโอเคผมก็เดี๋ยวเรามาทยอยลื้อลื้อลื้อไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะจะทยอยลื้อเลยนะผมเผาอาหารกินก่อนนะนะครับ มีแกะแล้วก็สบายนะมีอาหารกินเนื้อแกะอะไรเงี้ยเสร็จแล้วนะครับ อืมเผาเนื้อหมูก่อนเลย ไป เอาวะ ไปลื้อกันนะฮะกลับมาเนื้อหมูคงจะเสร็จได้น่ากินพอดีเลยนะครับ หวังว่าคงเป็นอย่างนั้นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปผม โอเคผม อ่ามีซีดอันนึงแล้วเย้ โอ้ดินล้วนๆเลย จะขุดยังไงล่ะนี่เอามาขุดแม่งเลยนะ โอเค โอเคครับผม เป็นกระเทยที่แคสเกมตลกมากนะฮะพี่เสียบอสซาเขาสวยมากสวยใช้ได้เลยนะเออชมไว้ก่อนโกพี่เขาว่านะครับไม่ใช่อะไรนะ เออ อุตส่าห์ติดตามพี่เขามา ตั้งยี่สิบซับแรกแล้วนะเจอปุ๊บกูติดตามปั๊บเลยนะ เกี่ยวกันอะไรกันมั้ยเนี่ย เออเดี๋ยวครับครับเลยนะฮะ อ่าครับนี่ไม่ได้ครับเลยเอออย่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนหาว่าเล่นมุกอีกละโอเค ครับแป๊บไม่ใช่ดิ เออนี่ขุดแป๊บ creeper ชัดเลย ชัดเลย เออ creeper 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 ชัดเลย It is a creeper creeper สวัสดี creeper เออ อยู่น้ำมีน้ำเมได้อะมึงคิดดู แล้วอยู่แล้วอยู่บนพื้นมันจะน้ำเมแรงแค่ไหนวะ ไอ้ยะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระตุกชิบหายเลยเว้ย เออกระตุกมากเลยเนี่ย อืม เดี๋ยวก็จบคลิปนี้แล้วนะฮะรีบรีบรีบเร็วเฮ้ย แม่ไม่คลิปยาวอัพลงเชอไม่ใช่หรอก คลิปเน็ตคือเน็ตก็แรงอยู่นะฮะไม่ใช่หรอกไม่แรงอะไรอย่างเงี้ย คือเน็ตคือเน็ตมันก็แรงอยู่ไม่ใช่ เน็ตมันแรงอยู่ เน็ตมันแรงอยู่ไม่ใช่แล้วหรอกเน็ตมันแรงอยู่ เอาคลิปได้ทันใจผู้ชมทุกท่านดูนะครับ เออ ก็ ก็คลิปก็คลิปลงทันผู้ชมทันใจคุณผู้ชมอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่ทัน you know จริงเพื่อ เฮ้ยดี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 อย่าทิ้งดิเฮ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดี โอเค ปึ๊บ โอเคผมบัตรหลังบ้านเรานี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวขุดทรายด้วยกันครับเพื่อความสนุกสนเกนะเกนะคะเอ่อ โอเคผมเดี๋ยวเราไปกินอาหารที่เราเผาไว้ในบ้านก่อนนะครับจะวิ่งไม่ได้แล้วโอ้โหตายแล้วใช่ ไปแล้วนะครับผม โอเค ไว้คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผมไม่มีอะไรมากครับฟาร์มเกตเฉยๆนะแล้วก็เตรียมทรัพยากรไปแล้วนะถ้าไม่เตรียมก็หมอยาวกว่านี้นะที่ผมดิ นะครับ โอเคกินก่อนครับผมงำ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  งำ งำงำงำดิเฮ้ยงำเออ โอเค นะครับผม ก็ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ก่อนจะไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ เอ พี ดับเบิลยู โอ ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับโชคดีบาย